นี่ อย่างสวยเลย สวัสดีค่ะ นี่เลยซุกกินี่นะคะซุกกินี่สดๆสวยๆนะคะ อ่อนๆจากสวนนะคะ ที่นาไปเก็บมาเมื่อเช้านะคะ พันธุ์นี้เนี่ยจะอร่อยหอมนิ่มมากๆเลยนะคะ ลูก ชุดนี้สวยมากเลยค่ะ นี่เป็นชุดที่4นะคะที่เก็บมา สวยมากๆ ดูสิคะ ไม่อยากเอาไปทำอาหารเลยอ่ะ มันสวย เดี๋ยววันนี้น่าจะเอามาทำเมนูสปาเกตตี้นะคะ เป็นสปาเกตตี้ซุกินี่นะคะ ง่ายๆค่ะ ดอกเขาก็อร่อยนะคะ ตอนเก็บมานี่มันบานสวยเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันหุบลงแล้วค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ซุกินี่นะใช้ทั้งหมด4ลูกนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาเตรียมหั่นค่ะ ก็จะใช้ดอกทำด้วยนะคะวันนี้ ดอกมี4ดอก เด็ดออก ได้แบบนี้แล้วนะคะ กระเทียม พาสลีย์ พริกนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ พาสลีย์ก็สับเล็กๆนะคะ ปลาแอนโชวีช่วยเพิ่มรสชาตินะคะ แทนเกลือนะคะ ใส่แอนโชวีลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ ซุกกินี่ลงไปเลย ก็จะได้ที่แล้วนะคะซุกกินี่สุกจะได้ที่แล้วค่ะ ก็โรย พาสลีย์นะคะ